คุณผู้ชมครับตอนนี้เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่านายมาริษ เสงี่ยมพงษ์จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนใหม่ท่ามกลางการจับตามองถึงบทบาทในการดำเนินนโยบายต่างประเทศของไทยในยุคปัจจุบันครับคุณผู้ชมสำหรับนายมาริษมีประสบการณ์ในการทำงานในกระทรวงการต่างประเทศมาเป็นเวลานานหลายปีนะครับแล้วก็เป็นที่รู้จักกันในแวดวงการทูตด้วยเคยผ่านประสบการณ์การทำงานในกรมองค์การระหว่างประเทศกรมอาเซียนไปจนถึงกรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศคือวันนี้มาทำความรู้จักรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนใหม่ให้มากขึ้นนะครับโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนใหม่เคยถูกส่งไปประจำการที่ทำเนียบรัฐบาลในสมัยที่นายทักษิณชินวัตรนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีนอกจากนี้ก็ยังเคยดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตไทยในหลายประเทศทั้งออสเตรเลียนิวซีแลนด์รวมทั้งแคนาดาอีกด้วยครับ โดยนายมาริษเคยเป็นอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีต่างประเทศในขณะที่นายปานปรีพหิทธานุกรดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับ อาจารย์ธิตินันท์พงศ์สุทธิรักษ์จากสถาบันศึกษาความมั่นคงและนานาชาติจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประเมินภารกิจสำคัญของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศโดยอาจารย์มองว่าความขัดแย้งในเมียนมาถือเป็นโจทย์ใหญ่ที่สุดเนื่องจากส่งผลกระทบต่อไทยในทุกมิติอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
คือผมคิดว่าโจทย์ใหญ่ก็คือการที่จะต้องพยายามสานต่อนะครับสานต่อเหมือนกับว่าการต่างประเทศไทยเนี่ยในช่วงเจ็ดเดือนที่ผ่านมาหลังจากที่มีรัฐบาลใหม่มีการเลือกตั้งนี่ผมคิดว่ามันก็ไปเริ่มจะเข้าที่เข้าทางเข้ารูปเข้ารอยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อมีการเปลี่ยนอย่างฉับพลันจากรัฐมนตรีท่านปราณปรีเป็น รัฐมนตรีท่านมาริษเนี่ยนะครับก็ มีข้อท้าทายว่าจะทำยังไงให้การเดินหน้ามาถึงขนาดนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นนโยบาย เหยียบเรือหลายแคมระหว่างมหาอำนาจใหญ่ๆเช่นสหรัฐกับจีนแล้วก็มหาอำนาจอื่นๆนะครับที่เราได้เห็นมาเนี่ย นอกจากนั้นแล้วเรื่องเมียนมาเนี่ยครับเมียนมาที่ มีสงครามกลางเมืองแล้วก็ตอนนี้เข้าได้เข้าเข็มเหมือนกับว่าจะ ถึงขั้นวิกฤตหนักก็คือว่าทางกองทัพอาจจะเริ่มมีอาการจะพ่ายแพ้ต่อไปจะเป็นอย่างไรจะทำยังไงให้เกิดสันติภาพให้เกิดการพูดคุยเรื่องเมียนมานี่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดสำหรับเราประเทศเรานะครับประเทศไทยเพราะว่าเรื่องของการที่มีชายแดนติดกันแล้วก็การค้าขายการแรงงานต่างๆแม้กระทั่งยาเสพติดการค้ามนุษย์เรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของไทยนั้นเนี่ยเมียนมาเป็นเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับตอนนี้เรื่องตะวันออกกลางเราก็เห็นที่เรายังมี คนไทยนะครับ แรงงานไทยที่ยังตกค้างที่ยังเป็น เฉลยเหมือนก็โดนจับอยู่นะครับ ที่ฉนวนกาซาก็ยังต้องพยายาม สานต่อเรื่องนี้ โดยรวมแล้วเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลไทยเนี่ย
นายมาริษยืนยันว่าไร้ปัญหาในการนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศครับเพราะประสบการณ์การทำงานในฐานะนักการทูตอาชีพตลอดหลายปีที่ผ่านมา